Hey, he he be he behind the wall. He behind the wall.
สวัสดีครับ
โดนแน่
อ่าเอา
เฮ้ยมันมายิงพี่มันบั๊ก
บักนะครับ เดี๋ยวได้รู้กัน
เฮ้ยมันบั๊ก market เรียบร้อยแล้วเลสดูของหมดเลย
เอ้ย ผมอาทิตย์ละอย่ารู้กัน ไอ้สัสเลย
มันเอาเอ็นมายิงโผล่หัวมายิงมันยิงใน market ไม่ได้ต้องโผล่ออกมา ไอสัตว์เอ๊ะทำได้เนาะ หัวร้อนครับ
ไม่
อาบน้ำเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวผมอัดคลิปมาแล้วพี่
อัดมาเลย
จัดไป
พี่มาพี่อาบน้ำก่อน
User disconnected from your channel.
แล้วทุกคนผมราตรีสวัสดิ์แล้วนะครับมาน้ำครับ
โอ้ ย
ครับ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์พี่กลับแล้วไฮ
โอเคพี่
เอาไฮไปแล้วนะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอัดคลิปคนโกงคนอันนี้ครับ
ไปอัดคลิปเลยแบงค์
บักก่อนครับ แอะ
อ๋อ
แม่งโผล่หัวไม่ยิงโอ้โหน่าเกลียดมากเลย
อย่าพึ่งเลยพี่ ใช่ใช่
ก่อนอัดถามมันด้วยว่าทำไง
เออได้ได้พี่
User disconnected from your channel. Channel.
ก่อนจะตายผมขอถามหน่อยครับ ฮัลโหล สวัสดีคนบักขอสัมภาษณ์หน่อยดิ รู้สึกยังไงครับที่บัก ขอถามหน่อยดิ เป็นไงที่บักอ่ะ ดีปะ โกงโกงคนอื่นเนี่ยดีปะ อ้าว อ้าว ถามยังเงียบ ถามยังเงียบ ถามว่าบักนี่ดีไหม ฮะ บักกินกันดีไหม เย้แม่งไม่ตอบ นี่ครับ คนบัก Ghost Dog เฮียอะไรอะ Ghost Dog Ghost Dog เฮียอะไรอะ นี่ไปยังวะ อืม แม่งโคตรใจหมาครับ ได้ของแล้วดิส เออ ไม่ทัน ไม่ทันมันวะพี่ แม่งดิสไปแล้ว <sighs> เบื่อเลยเซ็ง
User disconnected from your channel.
เฮ้ยกูเห็นแล้วสัส ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ไม่ตอบกูอีก มันใช้ซิกใช่ไหมเฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย มันยิงตรงไหนอะ
User disconnected from your channel.
ไอ้เหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์เลย นี่ครับดูคนบัก อ่าไอ้สัตว์มาฟันกูต่อฮะฮะ เอ้ มาดิมาฟันกูดิไอ้สัตว์กูอยากฟันกับมึงเนี่ย เจ๋งจริงมึงออกมาฟันกับกูดิสัตว์เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอ่ายังเงียบ มาดิมาฟันกับกูดิเนี่ยตอนเนี้ยกูยืนให้มึงฟันเลยเนี่ย อ่ะรออะไรอ่ะเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยยังเงียบอยู่ กลัวกูเหรอไอ้สัส คิวเกอร์ นี่ครับคนที่สามบัค อ้าวทำเงียบทำเงียบไอ้สัตว์มึงกลัวกูเหรอไอ้ไอ้ ไอ้ ไม่รู้จะด่าเหี้ยอะไรมึงเจอกูครับ อ่าไม่ต้องครับโดนแบนแน่ครับผมอัดคลิปอยู่ โชคดีโชคดีบิน นี่ครับนี่ครับ รออะไรอ่ะไม่ยิงอ่ะ ใช่กูเห็นมึงโผล่มาแล้วโดนแบนแล้วชื่อนี้เดี๋ยวกูถ่ายรูปชื่อมึงก่อนไอ้สัส
เออเออเออ รีบมายิงกูหน่อยกู
ไปแล้วจุบบุไอ้สัตว์เจอกันครับ
เออมามาหากู